ชายหนุ่มเดินเข้าไปอย่างระแวง เขาเห็นหญิงสาวมากมายทั้งหมดสวมผ้าซิ่นโบราณ พูดด้วยภาษาถิ่นอ่อนหวาน ที่นั่นไม่มีชายและไม่มีเด็กผู้ชายเลยสักคนเดียว พวกเขากล่าวต้อนรับเขาและเตือน อยู่ที่นี่ได้แต่ต้องไม่โกหกแม้แต่คำเดียว จากนั้นเขาอยู่ในเมืองลับแลและค่อยๆคุ้นเคยกับที่นี่ หญิงสาวคนหนึ่งมีไมตรีต่อเขา ทั้งสองตกหลุมรักกัน พวกเขาแต่งงานและมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในดินแดนที่ไม่มีใครรู้จัก วันหนึ่งภรรยาต้องออกจากบ้านเพื่อไปทำธุระ ทิ้งให้เขาเลี้ยงลูกชายตามลำพัง ลูกน้อยร้องไห้ไม่ยอมหยุดสักที เขาจึงอุ้มและปลอบใจ แต่ปลอบเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผล เขาจึงเผลอพูดคำหนึ่งออกไป ชายหนุ่มพูดด้วยน้ำเสียงพึมพำเบาๆ เขาพูดว่าแม่ของเจ้าตายแล้ว